สวัสดีครับ เฉลิมชัยไลฟ์สดนะครับ ในวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการ สร้างงานกราฟิกบน powerpoint นะครับสำหรับท่านที่สนใจที่อยากจะเจาะลึกนะครับ เรื่องของการออกแบบใน powerpoint เพื่อนำไปใช้งานโดยเฉพาะสร้างสื่อการเรียนการสอนนะครับ ช่วงนี้คุณครูหลายท่านก็อยากจะทำคลิปนะครับ วิธีการทำคลิปที่ง่ายที่สุด ถ้าเราไม่มีกล้อง เราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็เรามีโปรแกรม powerpoint ก็สามารถทำได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ เทคนิคการออกแบบนะครับ เอาไปดูนะครับใน powerpoint กันนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมตั้งค่าหน้ากระดาษแบบแนวตั้งเพื่อให้รองรับกับ หน้าจอมือถือนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่การออกแบบนะฮะ ก่อนที่เราจะ ไปสร้างงานนะครับ เราต้องไปสร้างค่าหน้ากระดาษก่อนนะครับ ก็คือการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ทำอย่างไรให้พอดีกับหน้าจอ โทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะช่วงนี้ ยุคนี้ คนส่วนมากนะครับ จะ ดูโทรศัพท์มือถือก็ใช้งานโทรศัพท์มือถือเป็นหลักนะครับ พอมาคลิกที่ตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ก็จะเห็นว่าผมตั้งแบบกำหนดเองนะฮะ แล้วก็ค่า ความกว้างเป็นนิ้วเนี่ย ห้าจุดสามเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ความสูงนะฮะ ความกว้างก็คือด้านนี้นะครับ ส่วนความสูงก็คือด้านนี้นะฮะ แล้วมันออกแบบเป็นแบบแนวตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะครับ เพื่อให้มันรองรับนะครับ พอดีกับโทรศัพท์มือถือนะครับ คลิกตกลงก็จะได้หน้าแบบนี้นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราอาจจะมา ที่ออกแบบก่อนนะครับ เพื่อเลือกพื้นหลังนะฮะ การเลือกพื้นหลังก่อนนี้จะสะดวกในการออกแบบตัวหนังสือให้มัน ตัดกันกับพื้นหลังหรือกลมกลืนก็สุดแล้วแต่นะครับ สมมุติเราออกแบบพื้นหลังโดยเลือกตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือมันมีอยู่แล้วนะครับใน powerpoint นะฮะ ถ้าไม่คิดอะไรมากเราก็เอาจาก แบบใน powerpoint นะครับ อันนี้ก็เคยบอกไป หลายครั้งนะครับ เอาเป็นว่าสมมุติเราเอาตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกเซฟไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้พื้นหลังเราก็จะรู้ว่าเราจะออกแบบตัวหนังสืออะไรนะครับ ออกแบบไหนนะฮะ อีกเมนูหนึ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือภาพเคลื่อนไหวนะครับ ภาพเคลื่อนไหวนี้เราก็สามารถทำให้ตัวหนังสือมันลอยไปลอยมานะครับ หรือมันแกว่งนะหรือทำให้รูปภาพเราแกว่งก็ได้นะครับหรือลอยไปลอยมาประมาณนี้นะอันนี้ก็คือภาพเคลื่อนไหวที่ต้องใช้นะครับ อีกอันหนึ่งเมนูแทรกนะฮะ เมนูนี้ก็ใช้ในการแทรกรูปภาพแทรกเสียงนะฮะ แทรกอะไรอีกแทรกภาพภาพวิดีโอก็ได้นะครับ ก็จะต้องมาตรงนี้นะครับ ต้องขออภัยนะครับรถผ่านพอดีนะรถบรรทุกหิน สมมติเราจะแทรกอะไรแทรกรูปภาพนะครับเราก็ไปเลือกรูปภาพ นะฮะ วิธีแทรกนะครับเราอาจจะ ไปคลิกที่แทรกแล้วก็มาเลือกรูปภาพนะฮะ หรือเราใช้การ Copy มาวางก็ได้นะครับ เช่นเราย่อย่อลงนะฮะแล้วเราก็ไป Copy รูปภาพนะรูปภาพตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ ก็ Copy นะครับคลิกขวา Copy แล้วเรามาเปิด powerpoint นะครับเอามาวางนะฮะ รูปมันใหญ่ไปเราก็สามารถ ดึงนะฮะตรงมุมใดมุมหนึ่งนะฮะ รูปภาพถ้ายังไม่คมชัดเนี่ยเราก็เอา cursor ไปวางนะครับไปคลิกแบบนี้นะครับคลิกที่รูปแล้วก็คลิกขวา นะฮะ มาที่จัดรูปแบบภาพ คลิกขวาจัดรูปแบบภาพนะครับแล้วเราค่อยมาที่ความคมชัดนะฮะ อ่ามันก็จะมีความสว่างกับความคมชัดหรือความนุ่มกับความคมชัดเนี่ย ก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับปรับตรงนี้นะฮะอันนี้ผมก็สาธิตให้ดูหลายครั้งนะครับเช่น เราดึงออกมาแบบนี้แล้วก็ กด อ่าพอเรากดขึ้นนะฮะเปอร์เซ็นต์มันเพิ่ม ความคมชัดนะมันก็จะเพิ่มนะครับความหล่อมันก็จะเพิ่มขึ้น <laughs> อันนี้พูดเล่นนะครับ แล้วก็ความสว่างพอดีแล้วนะครับเราก็ไม่นะถ้าจะให้ความสว่างเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็คลิกปิดซะเห็นไหมครับ ทีนี้ไอ้ตรงรูปภาพเนี่ยเราสามารถทำขอบได้ไหมได้นะครับ ขอบเราคลิกปุ๊บ นะแล้วเราก็คลิกขวา จัดรูปแบบภาพเหมือนเดิมนะครับแล้วไปที่ ขอบ เรืองแสงและนุ่มนะนี่ผมใช้ประจำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบตัวหนังสือขอบรูปภาพนะฮะเราก็ใช้เนี่ยคลิกขอบแสงและนุ่มนะฮะแล้วก็ไปเลือก อยากให้มันเป็นขอบสีอะไรนะฮะ ก็ไปเลือกสีก่อนนะครับก็สีขาว ตรงนี้นะครับตรงขนาดเนี่ย มันจะมีความโปร่งใสนี่อยากให้ขนาดมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ ลากมาทางนี้นะครับ อยากให้ความโปร่งใส จางๆก็ลากมาทางนี้นะครับ อยากให้ขนาดลดลงก็ลากกลับนะฮะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับอันนี้อันนี้ก็คือ ประมาณนี้เห็นไหมฮะ มีรัศมีถ้าโปร่งใสเราลากตรงนี้มันค่อยจางลงจางลงนะครับเนี่ยนะฮะ ก็สุดแล้วแต่เราจะชอบนะครับแบบนี้ เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ เวลาเราทำงานเสร็จแล้วก็เซฟบ้างนะฮะ กันลื่นนะฮะ ตอนนี้ผมจะทำให้ภาพผมเนี่ย แกว่ง ทำยังไงนะครับเราก็ไป ทุกครั้งที่เราจะทำงานให้ให้วัตถุนั้น ทำงานเนี่ยเราก็ต้องเอาเมาส์ไปคลิกก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือข้อความหรือรูปภาพเนี่ย เอาไปคลิกแบบนี้นะครับคลิก คลิกเสร็จเราก็ไปไหนครับ ไปที่ภาพเคลื่อนไหว มันก็จะมีรูปดาวอะไรประมาณนี้นะเราก็มาเห็นไหมครับเราก็ไปชี้เอาอ่าอ่า ลอย อะไรเงี้ย มันมีอะไร ทั้งหมดนี้เราไม่พอใจเราก็มาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะ อันนี้คลิปก่อนผมก็แนะนำไปแล้วนะครับอันนี้ก็มาทบทวนนะฮะ คลิกตรงดรอปดาวน์ลงตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนมานะฮะ เลือกเลือกเอานะฮะ เลือกเอาอ่า อ๋อ ชอบแบบนี้อ๋อเวียนหน้านะฮะ มีเยอะแยะนะฮะ อ่านะครับ มี เยอะแยะเลยนะครับเลือกเอานะฮะ ผมเอาแกว่งนะฮะแกว่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราเลือกภาพความความเคลื่อนไหวเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีเลขขึ้นมานะครับ แบบนี้นะฮะ ต่อไปนะครับ ไปที่แทรก เพื่อพิมพ์ข้อความนะฮะแทรกเพื่อพิมพ์ข้อความ แล้วก็เลือกมาที่กล่อง ตรงนี้นะฮะมันก็จะมีอยู่สองแบบก็คือแบบ กล่องข้อความธรรมดากับ อักษรศิลป์นะฮะก็สุดแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะครับบางคนชอบ ให้มันเลิศหน่อยก็เอาตรงนี้นะครับธรรมดาก็ตรงนี้นะครับแบบธรรมดาก็สามารถแต่ง ได้นะครับเช่น เหลิม ลูกทุ่ง ครู ภูธรนะ อันนี้ผมสะกด มันบอกว่าสะกดผิดนะที่จริงสะกดถูกนะ เราก็ไป ถ้าเราจะเพิ่มขนาดตัวหนังสือเราก็คลุมดำแบบนี้นะครับคลุมดำแล้วเราก็ไปที่ หน้าแรกแล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ A ใหญ่ A เล็กหรือ A นะฮะ ตัวนี้จะเพิ่ม ขึ้นนะฮะตัวนี้ก็จะลดลงนะฮะ เราก็เพิ่มขึ้นนะฮะคลิก A นะครับตรงนี้ต้องคลุมดำที่ตัวหนังสือก่อนนะครับ คลุมดำก่อนนะครับแล้วค่อยไปคลิก A นะฮะ เห็นไหมครับเพิ่มขนาดนะฮะ ฟอนต์นี้เราไม่ชอบนะครับเราก็ไป เลือกฟอนต์ใหม่นะฮะเนี่ยไปตรงฟอนต์เลือกฟอนต์นะฮะ แต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะครับ จะมีฟอนต์ให้เลือกไม่เหมือนกันนะ อ่า สุดแล้วแต่บางคนขยันโหลดฟอนต์มานะครับคราวหน้าจะบอกวิธีโหลดฟอนต์นะครับ ไปโหลดที่ไหนอะไรยังไงนะฮะสำหรับท่านที่ ต้องการฟอนต์สวยๆนะฮะ สมมติผมเอาตัวนี้นะฮะ เท่ดี ถ้าจะปรับหนาก็คลุมดำแล้วก็มาที่ตัว B นะฮะ เราก็สามารถที่จะทำขอบตัวหนังสือเช่นเราอยากได้ ขอบสีเหลืองนะครับไปที่จัดรูปแบบลักษณะพิเศษข้อความนะครับ แล้วก็ไปที่ขอบเรืองแสงและนุ่มนะฮะไปเลือกสี สีเหลืองนะครับ ตัวหนังสือเราอาจจะไม่ชอบเราก็มาที่สีเติมข้อความนะครับเลือกเป็นสี แดงนะฮะประมาณนี้นะฮะ เลื่อนลง ข้อความนี้อยากให้มันเคลื่อนไหวไหมนะ เหมือนเหมือนรูปเมื่อกี้นะครับเราก็ไปคลิก คลิกที่ข้อความนะครับแล้วก็ไปเลือกภาพเคลื่อนไหวนะฮะ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวตรงแถวนี้อาจจะไม่ไม่พอใจนะครับมีน้อยแล้วก็ไปที่เพิ่มเพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะฮะ เลื่อนมานะครับตรงนี้ก็มีนะครับเนี่ยด้านล่างตรงนี้ก็มีอีกนะฮะ เนี่ยมีหลายบรรทัดนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับหรือจะเอาแถวนี้นะฮะ ไป เพิ่มแล้วก็เลื่อนมานะครับ ผมเอาอะไรเอ่ยนะสมมติ ทางโค้งขึ้นเป็นแบบไหนอ๋อ โผล่ขึ้น อะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ เราจะตัดข้อความให้มันดูแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็จัด ถ้าถ้าถ้าเราจะจัดข้างนะครับจัดข้างเราก็ไปที่ หน้าแรกนะครับแล้วก็มาจัดข้างตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จัดข้างนะครับผมใช้ประจำนะครับนี้จัดหน้าจัดกลางอะไรประมาณนี้นะฮะจัดข้างมันก็แบบนี้นะฮะ การออกแบบเนี่ยถ้าลักษณะนี้มันจะห่าง การออกแบบก็จะไม่สวยนะครับถ้าเราไปเคาะ enter แล้วมันบรรทัดมันห่างแบบนี้ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือก๊อปตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ คัดลอกนะ คัดลอกแล้วก็ลบ อันนี้เราอาจจะเพิ่มขนาดนะครับไปที่ตัว A ใหญ่นะฮะเพิ่มแบบนี้อ่า แล้วก็ที่เราคัดลอกเมื่อกี้นะครับเราก็เอามาวาง วาง ตรงนี้มันก็สามารถชิดกันได้นะครับก็จะดูเป็นมืออาชีพหน่อยนะเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็ขยับได้นะครับกดลูกศรขึ้นนะฮะ มีลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงซ้ายขวาเห็นไหมครับเคยเห็นไหมฮะตรงคีย์บอร์ด ไปไปคลิกแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ ขึ้น จัดนะ อะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้รูปภาพก็ขยับได้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเราจะพิมพ์ข้อความต่อไปเนี่ยเพื่อให้ง่ายขึ้นเราก็อาจจะก๊อปตรงนี้ก็ได้นะครับ คัดลอก แล้วก็มาวางนะครับแล้วก็พิมพ์ใหม่นะครับเช่น อะไร สาริกาไร้รังสา ริกา ไร้รังนะฮะ เปลี่ยนฟอนต์ได้ไหมได้นะครับเปลี่ยนฟอนต์ เดี๋ยวผมไปแก้ตัวสะกดก่อนนะฮะละเว้นทั้งหมดนะฮะ มันชอบมีขีดเส้นใต้นะครับมัน ฟอนต์เนี่ยเราอาจจะ ถ้าจะจะเปลี่ยนก็มาตรงฟอนต์ตัวนี้นะครับจะมีชื่อฟอนต์เยอะนะฮะ อ่าแล้วก็เลือกเอาแบบไหนล่ะ เคยฟังเพลงไหมฮะสาลิกาไร้รัง ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน เป็นว่าแบบนี้แล้วกันนะฮะเนี่ยนะฮะ เอ๊ะเราจะเอาสีอะไรดีนะครับเอาสีน้ำเงินไหมอ่า ก็เลื่อนดูนะสีม่วง สีน้ำเงินแล้วก็ขอบเปลี่ยนเป็นสีขาวไหมนะคลิกขวานะครับ ไปที่จัดรูปแบบลักษณะพิเศษข้อความ ขอบเรืองแสงและนุ่มเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีขาว นะฮะ ตัวหนังสือเนี่ยเราอยากได้หนาเราก็คลุมดำแล้วก็ไปที่ตัว B นะฮะ อ่านะครับ อ่าเริ่มเป็นมืออาชีพแล้วนะฮะ ประมาณนี้ อีก เทคนิคหนึ่งนะฮะที่จะบอกก็คือเวลาเราจะย้ายนะครับ เราจะย้ายข้อความเนี่ย พอดีเราจัดแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราอยากจะให้มันมันย้ายไปหมดเลยเนี่ยง่าย ง่ายๆหน่อยแล้วก็ใช้วิธีการคลุมแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่าคลุมแบบนี้แล้วก็คลิกขวานะฮะ พอเราคลุมเสร็จเนี่ยเราคลิก คลุมให้หมดนะทั้งสองบรรทัดแล้วก็คลิกขวานะฮะเลือกจัดกลุ่มนะฮะ เนี่ยนะฮะ เลือกไปที่จัดกลุ่ม นะฮะ คลิกขวาเลือกจัดกลุ่มนะครับ อ่าเราสามารถที่จะ ไปกดที่ลูกศรนะครับแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้มันจะไปทั้งหมดเลยนะเห็นไหมฮะ เนี่ยนะฮะ อ่าย้ายนะฮะ อันนี้นะครับ แล้วก็คลิก save ซะตอนนี้ก็เป็นไฟล์ powerpoint ธรรมดานะครับ ซึ่ง powerpoint เนี่ยเราสามารถ export เป็นไฟล์ รูปภาพ เจ พี จี ก็ได้นะครับ พี เอ็น จี ก็ได้หรือจะ export เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับที่ช่วงหลังเนี่ยสน.เฉลิมชัยแนะนำบ่อยๆก็คือ export เป็นวิดีโอนะครับเพื่อนำไปใช้ในการ สอนนักเรียนเช่นคุณครูจะทำบัตรคำดิจิตอลนะครับเขียนตามคำบอกออนไลน์หรือคำศัพท์ภาษาอังกฤษวันละคำนะครับเช่นเอารูปภาพมาใส่นะครับ เอารูปภาพนะคำศัพท์ โต๊ะ อะไรกระดานดำตู้เก้าอี้อะไรประมาณนี้หนังสือดินสอแล้วก็เอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแทรกเสียงเข้าไปนะครับเอาเสียงจากเจ้าของภาษานะครับซึ่งสน.เฉลิมชัยแนะนำเรื่องของเสียงสิริแล้วนะครับถ้าใครสนใจเสียงสิริ ได้มาอย่างไรโดยที่เราไม่ต้องไปบันทึกเสียงเนี่ยทักมาในไลน์ส่วนตัวนะครับทักมาส่วนตัวเท่านั้นถึงจะส่งลิงก์ให้นะครับ อันนี้อันหนึ่งนะครับรูปภาพเนี่ย crop แบบวงกลมเนี่ย ทักมาส่วนตัวนะครับถึงจะบอกว่า crop ยังไงนะครับไม่ได้ใช้ Photoshop นะฮะเนี่ยนะฮะ crop crop เป็นวงกลมแบบนี้นะฮะ ใครอยาก crop ภาพแบบวงกลมเป็นนะฮะ หรือเอาภาพพื้นหลังออกเนี่ย ให้มันเป็นภาพเราเดี่ยวๆใสๆเนี่ยทำอย่างไรเนี่ยทักมาในไลน์ส่วนตัวนะครับ อันนี้ผมขอสงวนไว้ไม่บอกนะครับจะบอกเฉพาะคนที่สนใจเท่านั้นนะครับ เนี่ยเขาเป็นวงกลมแบบนี้ ต่อไปนะครับขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือแทรกเสียงนะครับ สมมติเราจะแทรกเสียงอะไรเราก็มาที่แทรกตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ไปที่อะไรครับลำโพงนะฮะ รูปลำโพงด้านขวาเกือบสุดนะแล้วก็ไปคลิก drop down ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเสียงจากแฟ้มนะฮะ แล้วก็ไปเบ้าหาอยู่ในหน้าจอ เดสก์ท็อป นะฮะ อยู่หน้าจอ นะ เอาเพลง เอาเป็นเพลงหลบเลียแผลใจดีกว่าเพลงอันนั้นไม่มีละเอาหลบเลียแผลใจเนาะ <laughs> หลบเลียแผลใจให้หายบาดแผล พอเอาเสียงเข้ามาปุ๊บ เราต้องมาเพิ่มเสียงตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับอันนี้คือเสียงเข้ามาแล้วครับเป็นรูปลำโพงแต่เราก็ต้องมาปรับเสียงตรงนี้ด้วยนะฮะ ปรับขึ้นให้สุดเลยนะฮะ แล้วลำโพงอยู่แบบนี้ไม่สวยใช่ไหมครับเราก็ซ่อนซ่อนก็คือเอา cursor คลิกขวาเลื่อนไป หลังสุดนะครับ ลำโพงหาย ตรงนี้ต้องเป็นอะไรนะหลบเลียแผลใจนะครับเปลี่ยนใหม่ ลบ เลีย เพลงของยอดรักสลักใจ ลบเลียแผลใจข้อความมันยาวไปทำไงครับ ไปที่ตัว A ฝั่งขวานะครับกดนะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับ การทำคลิปก็คือไปที่ แฟ้มนะฮะเลื่อนมาที่บันทึกและส่งนะฮะ บันทึกและส่งนะครับ ทีนี้คลิกบันทึกและส่งไปไหนต่อไปที่สร้างวิดีโอนะฮะ สร้างวิดีโอไปตรงนี้ตรงนี้เวลาเนี่ยสำคัญมากนะฮะบอกไปหลายครั้งเหมือนกันนะครับ เกือบเกือบเสร็จแล้วนะครับตรงนี้แหละเวลาเนี่ยเราต้องไปไหนครับ ไปดูว่าเพลงเราอะมันมีความยาวเท่าไหร่หลบเลียแผลใจนะครับเนี่ย เอาเมาส์ไปชี้ มีความยาวสามนาทีสามสิบวินาทีเห็นไหมครับ ศูนย์สามจุดสามศูนย์เนี่ยนะบอก ความยาวตรงเลนส์นะฮะ เพราะฉะนั้นสาม สามจุดสามศูนย์แล้วก็ไปปรับที่ powerpoint ตรงนี้เป็น เป็นเลขสามตัวนี้อาจจะเพิ่มหน่อยหนึ่งนะฮะ เป็น สาม สองนะฮะเนี่ยตั้งค่าแบบนี้ ให้มันเลยเพลงความยาวเพลงเรานิดหนึ่งนะครับสมมติคุณครูเอาเสียงคำศัพท์ไปใส่เราก็ต้องไปดูนะครับว่าเสียงคำศัพท์ เจ้าของภาษานั้นก็พูดความยาวเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับมาตรงนี้สร้างวิดีโอนะครับเห็นไหมครับการสร้างงานคลิปวิดีโอสื่อการสอนไม่ยากเลยนะครับไม่ต้องไปอบรมที่ไหนดูคลิปของสน.เฉลิมชัยนะครับก็ทำได้แล้วนะครับคลิกสร้าง ตรงนี้ตั้งชื่อไฟล์ว่าอะไรดีนะครับ ถ้าเป็นบัตรคำนะครับก็ตั้งชื่อเหมือนกับบัตรคำนั่นแหละนะครับคำนั้นเลยนะครับ ถ้าชื่อเพลงเราก็ชื่อเพลงง่ายดีนะครับ หลบ อ่ามันมีให้ละหลบเลียแผลใจนะฮะ ลบ เอ็ม พี สาม ออกแล้วก็มาคลิกบันทึกนะฮะ ดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าถ้าเราบันทึกแล้วมันไปอยู่ไหนนะครับ คุณครูบางท่านบันทึกแล้วลืมดูว่ามันไปอยู่ไหนนะครับหาไม่เจอนะครับอันนี้หน้าเดสก์ท็อปคลิกบันทึก ตรงนี้รอก่อนนะครับ รอตรงนี้เลยนะครับ สีเขียวเนี่ยมันจะเดินแถบนะฮะตรงนี้ไปทางนี้นะครับต้องให้มันมาเต็มนะฮะ ถ้าไม่เต็มเนี่ยแสดงว่ามันบันทึกเป็นวิดีโอยังไม่เสร็จนะครับ เนี่ยเริ่มมาแล้วนะครับตรึดตรึดนะฮะ ช่วงรอก็จะร้องเพลงให้ฟัง <laughs> หลบเลียแผลใจให้หายบาดแผล โดนเขารังแก เดี๋ยวไปฟังเสียงจริงเลยนะครับ ฟังเสียงจริงนะฮะ หลบเลียแผลใจ หลบเลียแผลใจให้หายบาดแผล โดนเขารังแก เกิดเป็นแผลข้างใน เขาแทงเขาทิ่ม ถูกที่ริมหัวใจ ครับเช้านี้นะครับเฉลิมชัยไลฟ์สดก็แนะนำเรื่องของการสร้างงานกราฟิก การแทรกเสียงนะครับ แล้วก็ทบทวนเรื่องของการทำ powerpoint ให้เป็นคลิปวิดีโอนะครับ คิดว่าท่านดูคลิปผมนะครับ สองสาม คลิปในเรื่องของการใช้งาน powerpoint ก็คงจะคล่องนะครับในเรื่องของการทำสื่อคลิป เพื่อที่จะสอนนักเรียนเอาไปประยุกต์ใช้ในการนำเสนอได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องนำเสนอเป็น powerpoint แต่นำเสนอเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าหน้าจอให้มันเท่ากับโทรศัพท์มือถือก็สะดวกนะครับ สำหรับเช้านี้เฉลิมชัยไลฟ์สดจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ